บุญใหญ่แห่งปีบารมีสถานฟ้า มหากุศลสุดแรงกล้า มหรสพสุดอลังการ
สุขใจเมื่อมาเยือนห้วยเม็ก
แน่นอนที่สุด ยี่สิบสาม มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ขอเชิญเที่ยวงาน นมัสการพระธาตุพนม อำเภอห้วยเม็ก บวชชีพราหมณ์ ปฏิบัติธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดธรรมพิทักษ์ ตำบลห้วยเม็ก อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ ยี่สิบสาม มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ กำหนดการ วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บวชชีพราหมณ์ ปฏิบัติธรรม วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พิธีเปิดงาน เวลา เก้านาฬิกา ชมการรำบวงสรวง และเวลา สิบเก้านาฬิกา ชมการรำสี่โคตรบูรณ์ ถวายบูชาองค์พระธาตุพนม อำเภอห้วยเม็ก โดยนางรำนักแสดงชื่อดัง สุนิสาดอนปัญญา ทูตท่องเที่ยวเอเชีย ลินลี่เงียน ดารานักแสดง ราชินีนางรำนาคราช นางรำเงินล้าน ทูตวัฒนธรรมอาเซียน และนิวนิลักษณาคานทอง ทูตวัฒนธรรมอาเซียน ดารานางเอก เอ็ม วี ชมการแสดงแสงสีเสียงจากนักเรียนโรงเรียนห้วยเม็กวิทยาคม พร้อมชมคอนเสิร์ตศิลปินหนุ่มเสียงสุดสแนน มนแคนแก่นคูน
เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา จื่อเอาคักคักเด้อใจ
ยี่สิบแปด มกราคม ชมฟรี คอนเสิร์ตหมอลำราชาแห่งการเต้ย คำผุนร่วมมิตรทั้งคณะ
ปลื้มใจสุดแสนทั่วแดนแฟนให้ไออุ่น ในนามคำพูนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี จวดจาดฟาดเตยจัดเลยพนาเวที นางเอกคนนี้ยินดีรับใช้แฟนเพลง
ยี่สิบเก้า มกรามาแล้ว สุดยอดคอนเสิร์ตหมอลำทำนองกาฬสินธุ์ชมฟรีหมอลำศิลปินผู้ไทยนำทีมโดยวีรพงษ์วงศิลป์
วีระพงษ์วงศิลป์ศิลปิน ผู้ไทย จากอดีตเคยจับกันไกลเปลี่ยนมาจับใหม่ร้องเพลงกล่อมแฟน หนุ่มแดนผู้ไทย
สามสิบ มกราคมม่วนมหาสนุกกับฟรีคอนเสิร์ตหมอลำคณะขวัญใจแฟน
ละทดเวลา บาดเจ็บอายได้บ่ลา ให้รู้ตัวน้ำตา ของบักอายเนี่ยเด้ออุ่น
สามสิบเอ็ด มกราคม ชมการแสดงความสามารถของเยาวชนจากโรงเรียนต่างๆในอำเภอห้วยเม็ก หนึ่งกุมภาพันธ์สุดมันกับคอนเสิร์ตรถแห่พบกับท็อปมอโซปะทะแสงดาวพิมมสี
โตตะลึงสะสมงงเอวไม่เคย เจ้าชวนชวนในฝันละพึงละพันแม่เคย จะชูชิ้นเนื้อเป็นชิ้นด้วยมือของเธอและเธอได้โปรดก็ดีก็คงจะดีไม่น้อย
สองกุมภาพันธ์สนุกปิดท้ายกับคอนเสิร์ตเทพบุตรหมอลำหน้าตาดีเบียร์พร้อมพงษ์
โอ้ยนอนางโอ้ยนอนางหัวใจบ้าพ่อน้องคำนางเจ้าผู้แก้มรวยรวยสาวเสริมสวยเจ้าผู้รวยของโผเป็นกระโดดโผสองแนมเหลียวบังแก้มบังแก้มสารน้องบังแก้มเจ้านวลห้องสดใสเป็นตาสุนตาบ้าเบิ่งบ่ได้กับพ่อแล้ว
มหาบุญสุดอลังการเที่ยวสนุกสนานในงานบุญประจำปีนมัสการพระธาตุพนมอำเภอห้วยเม็กบวชชีพราหมณ์ปฏิบัติธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดธรรมพิทักษ์ตำบลห้วยเม็กอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์จำให้ดี ยี่สิบสาม มกราคมถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มหรสพสมโภชจัดยิ่งใหญ่ตลอดงาน